ไม่ทันแล้วนะ
อะไรกันบ้าง
เราจะได้ไปจัดชงจัดชิมไง
ข้าวต้ม MK ค่ะข้าวต้ม MK ได้ยังพี่ก้อย
เอ๋ใส่เลยเอาได้เลย
ใส่ไข่ใส่ไข่ค่ะใส่ไข่ใส่ไข่
เอากระบวยใส่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแอนเอานี่
โรยใช่ไหมพี่
เออโปรย
เทคนิคการทำข้าวต้ม MK ค่ะโอ้ลีลานะคะเลิศ
เออ
ใส่หอมใส่หอมใส่หอม
เออ
โอ้
น้ำมันงา
ใส่อะไรอีกคะ
นะ ก็ใส่น้ำมันงานี่ไงเห็นไหม
น้ำมันงาค่ะ
อร่อยมากอยากมีส่วนร่วม
มาเราไม่เคย
อ่ะอ่ะอ่ะมา
ไปเลยพี่ก้อย
เทเลยค่ะเทเลยค่ะ
เฮ้ยเอาหมดเลยเหรอ
แล้วโอ้ย
เยอะไป
เอาเอาเทคืนเทคืนเทคืน
ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะพี่ก้อย
พี่ก้อยใส่คืน
เอาเหม็นเหม็น
ไม่หอมกว่า
ตัวเองรู้สูตร
มัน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 
ไม่รู้
โอ้เป็นข้าวต้มเนาะ
อ่ะอ่ะหอมหอม
เอาตั้งโอด้วย
work
มีคนชม
ตั้งโอตั้งโอ
เวิร์กว่า
เฮ้ยอะไรมันเนี่ย
เสร็จยางเสร็จแล้วเททิ้ง
อันนี้ก็ใจร้อนเลยเว้ยยังไม่ทันได้เสร็จเลย
ยังไม่ใส่ต้นหอมยังไม่ใส่ zChoPiNziiz เลย
เทให้หน่อยอุ้ย
ไม่ต้องพี่โชว์เหรอ
เออ
เห็นป้ากินน้ำมันงาขึ้นเลยอ่ะ
นี่แหละ เออ
ไม่ได้กลิ่นไปทางนู้น
เออแต่เยอะเกินมันมันมันไง
กินเหมือนนี่เลยอ่ะอะไรนะ
หอมหอมหอม
ยาโยอิอะไรนะอุ้ย
อยากกินเงี้ยอยากกินอย่างเงี้ยอยากกินอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อะไรเหมือนฮาจิบันเลยกินอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้ว
โอ้เป็นข้าวต้มเนาะ
อ้าวโชยุใส่ยัง
นี่ไงโอเคป่ะ ฮะไม่ต้องใส่น้ำมันงาพอแล้ว
อะไรพี่อะไร
ไหน ไม่มีแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้วข้าวต้มอ่า
แล้วนะ
อ่า
เสร็จแล้ว
เอาถ้วยมา
เมนูข้าวต้ม MK เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ได้ตรงนั้นไปแล้ว มาชิมกันชิมกัน
ช้อนเดียว